เอ่อหมวยชอบคนแบบไหนครับ
ที่ชอบมากที่สุดก็คือชอบผู้ชายฟันสวย <laughs> หนูชอบผู้ชายฟันสวยยิ้มแล้วฟันต้องเรียงสวย
เฮ้ยแต่มันมีหลายคนเป็นอย่างนี้นะ เออ อ่า
ฟันเรียงสวยอาจจะไม่ได้
แต่บางคนก็ไม่สวยบางคนก็มีเขี้ยวก็มีเสน่ห์ก็โอเค
แต่หนูไม่ชอบหนูชอบฟันฟันเรียงสวยเลยอะ
ไม่ชอบคนมีเขี้ยว อ่าแสดงว่าคนจัดฟันชอบจัดฟัน
อ่าคนจัดฟันคนทำวีเนียร์อ่าดีฟันสวย
อืม อืม
คือรู้สึกว่าเวลายิ้มสวยยิ้มยิ้มแล้วมันมีเสน่ห์แล้วมันดูน่ารัก
อ่า
แบบแบบแบบที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากยิ้มแล้วพูดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ดูมีเสน่ห์เออก็ก็เลย
อืม เปิดรูปในจีหน่อยเว้ย
ดูอะไรอ่ะ
นี่นะครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โชว์ฟันตัวเองนั่นหนูนั่งเห็นหนูเห็นแล้วฟันสวย
เนี่ยซูม คนอย่างนี้แสดงว่าคนซูมฟันแน่นอน
ก็คือถ้าจะคุยกับใครก็คือต้องจ้องฟันไม่ใช่จ้อง
อ๋อคุณจ้องฟันเขา เหรอ
จ้องที่ฟันของเขาอันดับแรกก็คือเขาต้องฟันสวยหลักๆก็คือผู้ชายคนนั้นต้องเคยจัดฟันมาก่อน
อ๋อ <laughs>
ไม่ใช่จ้องฟันเขา
อ๋อโอเคโอเค
อืม